วันนี้มา โอ้ ค่ำๆ ไปเลาะเบิ่งหิน เอาเทิงๆ เสียบบ่ติดบ่ เทิงๆ ไปเลาะเบิ่งหินค่ำมื้อนี้ อุโบสถมายามค่ำคืน ไปเลาะเบิ่งหินใบเสมาค่ำๆ อากาศร้อนยามนี้ก็เลยไปเบิ่ง พักรวมค่ำๆ ใบเสมาอุโบสถ ที่เฮ็ดแล้ว ทำแล้วห้าใบ ไปเสร็จแล้วห้าใบเป็นหิน ทำด้วยหิน แล้วอีกสามใบไปตัดไว้มื้อนี้ อยู่ในป่า มื้ออื่นสิไปเอามา พรุ่งนี้ถึงจะไปเอา ใบเสมานี่จะเป็นเขต เรียกว่าเขตวิสุงคาม เป็นเขตสังฆกรรม เป็นเขตที่จะต้องทัก และเป็นเขตที่จะต้องผูก อาศัยหินเป็นเครื่องหมายว่านิมิต นิมิตเครื่องหมายอาศัยหิน เป็นเขตทำสังฆกรรมของอุโบสถ ทำจากหินเอาแบบโบราณ ก็โบสถ์ก็เป็นโบสถ์ไม้ โบสถ์ก็เป็นโบสถ์ไม้ก็เลยเอาใบเสมาหิน อย่างหนึ่งก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย สิ่งใดทำได้ก็ทำเอา นั่นก็ยังเหลือติดไฟ ติดระบบไฟยังไม่ได้ติด ก็คงจะแล้วเบิด เก็บสีแล้วจั่งสิติดระบบไฟ ส่วนด้านในก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ที่ฝาเพดานนี่ก็ เพดานเป็นไม้สัก เป็นไม้สัก มื้ออื่นก็น่าจะแล้ว เก็บหั้นเก็บนี่ ด้านในก็ประดิษฐานพระพุทธรูป ปางมารวิชัยเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป ที่แกะสลักด้วยไม้ ค่ำๆ พอดี มาจากไปเบิ่งหิน ไปปาดหินมาค่ำๆ ก็เลยเอามาถ่ายโบสถ์ให้เบิ่งยามกลางคืน เบิ่งงานตีฝ้า เป็นงานไม้ทั้งหมด เป็นงานไม้ทั้งหมดนะ ยกเว้นเอวขันและตอม่อเป็นงานปูน ไม้ส่วนมากกะบริจาค 90 เปอร์เซ็นต์ 10 เปอร์เซ็นต์อาจจะซื้อ อย่างลวดลายบางอย่างซื้อ ส่วนมากก็เข้ามาโยมมาบริจาค หลวงปู่ก็ได้กกไม้มาปลูกนำมื้อนี้
สิตายสิยัง
ยัง
ห้ามไม่เอาอะไร
มาดูความสวยงามของอุโบสถหรือว่าสิม ยามค่ำๆ ยังไม่ได้ติดฟืนติดไฟ มันมีไฟส่องปานใด ยังบ่เห็นหน้าจั่วหน้าหยังก็บ่เห็น ใช้เวลาสร้างก็ปีหนึ่งกับ 3 เดือนกว่าๆ ก็หยุดมั่งสร้างมั่ง ก็รอไม้ ถ้าบ่รอไม้นี่ก็น่าจะแล้วภายใน 1 ปี นี่ก็รอไม้ รอไม้ให้ไม้แห้งแน่ รอไม้ที่เพราะมันเป็นไม้โยมบริจาคมา ก็รอมั่งทำมั่ง ก็ทำต่อเนื่องอยู่ แต่ว่าก็มีการรอ เพื่อให้เกิดความพร้อม คาดว่าน่าจะเสร็จภายในเดือนหน้า เดือนหน้ามาเฮ็ดแอวขัน แอวขันแล้วก็จะมาครึ่งเขต ตั้งใบเสมา เตรียมปิดทองฝังลูกนิมิต ถ้าได้วิสุคามสีมาเร็ว ปีหน้าก็จะได้ทำบุญใหญ่ มันปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถหลังนี้ ก็อนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วม หลายคนหลายท่านร่วมกันทำจนแล้วเสร็จมาขนาดนี้ ใช้ทั้งกำลังกาย กำลังสติปัญญา กำลังทรัพย์ กำลังทรัพย์ก็น่าจะถึงล้านละทรัพย์ ส่วนมูลค่านี่ประมาณไม่ได้ เพราะมันเยอะ ถือว่าอัปเดต นานๆ ได้เข้ามาตอนกลางคืน มันมาก็เข้ามาตอนกลางเว็น ตอนกลางคืนไม่ค่อยได้เข้ามา ก็เหลือเทพื้น ก็เทพื้นซีเมนต์รอบๆ นี่ ก็น่าจะหมดไปหลายคิว ก็คงจะทำเอวขันเสร็จ ก็จะเทพื้นรอบๆ แล้วก็มาทำบันไดด้านหน้า บันไดขึ้นตรงนี้ จะทำบันไดขึ้นเพื่อให้สะดวก แล้วก็เป็นเขตกำแพงแก้ว กำแพงแก้วก็คงจะยังไม่ทำ จะทำให้เป็นโล่งๆ ให้มองเห็นโบสถ์ได้เด่นชัด เดี๋ยวไว้อนาคตข้างหน้าค่อยทำกำแพงแก้ว แบบบ่ได้เอาลงเด้อ แบบอยู่ข้างเทิง เดี๋ยวปิวเอาแบบ บอกพระเพิ่นเอาแบบลง <coughs> อ้าว ก็ถือว่าพามาชมความสำเร็จของวัดป่าบ้านทุ่งขุนในการสร้างอุโบสถหรือว่าสิม อีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าสิม ใกล้จะแล้วเสร็จ คาดว่าคงอีกอึดใจหนึ่ง ก็น่าจะแล้ว